วันนี้มากินกาแฟในสวนนะคะ
กินกาแฟในสวนเนี่ยมาชมผลงานที่ลงทุนลงแรงไป
ใช่ค่ะ เป็นเสียงธรรมชาตินะคะ ฝั่งข้างๆก็ตัดหญ้าค่ะ
สวนสวนสวนในฝัน
ค่ะ รีสอร์ทส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวทำโฮมสเตย์นะคะ
มีทุเรียนตรงนี้รอทุเรียนโตอยู่
ใช่ค่ะ สวยงามแล้วค่ะ
แปลงแปลงทุเรียนนะ
อืม
อันนี้บ่อเลขแปด
ค่ะ
น้ำเต็มเรียบร้อย
ค่ะรอทำสะพานตรงกลางนะคะ
ใช่ แล้วก็เอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้ง
ใช่ค่ะ อยู่ระหว่างน้ำกลางน้ำเลยนะคะตรงนี้เป็นสะพานค่ะ
ใช่ บ่อเลขแปด
ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ
สวย
สวยนะคะ
ทำไมต้นไม้โตไวจังอะ
อ๋อ ขยันปลูกมากเลยค่ะ
<laughs> นะบ่อเลขแปดบรรยากาศดี
ค่ะ ถ้าเกิดมีบ้าน อ่า โห อ่า เรือนไทยด้านหลังจะเป็นสองชั้น แล้วจะเห็นทิวเขาบรรทัดด้วยนะคะ
ใช่เห็นแนวเขาบรรทัดยาวๆเลย
อันนี้ผักสวนครัวของแม่ยายนะคะ
แต่แม่ยาย แม่ยายขยันปลูก
ปลูกเยอะมาก นึกว่าจะปลูกขายเปล่าปลูกแจก
ผลไม้เยอะอันนี้ส้มโอ
นี่ส้มโอค่ะ นุบอะไรนะ ลำไยคริสตัล
ยายคิดสั้น
ค่ะ
นาวก็มี
มะนาวก็มีค่ะ มะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมก็มี
ค่ะ
นะแปลงผัก
เมื่อวานนะคะ ลูกเขยดีเด่น ทำค้างผักสวนครัว
<laughs>
<laughs> เกือบตายนะคะ ร้อน
ไม่เท่าไหร่ บรรยากาศดี
เดินกันเหนื่อย อ่า ต้นมังคุดสงสัยจะได้ซื้อต้นโตมาแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว
พุทธต้นโตมันลงเลยดีกว่าเลี้ยงไม่ไหวแต่นี่ติดแล้วเนี่ยเธอนี่
กว่าจะ
ยอดแตกแล้วนี่
ใช่ค่ะ โอเค
นะมังคุด
สวยค่ะ
มันครบองค์
นี่ค้างผักนะคะ ของแม่ยาย
อันนี้ค้างผักทำเมื่อวานนี่เอง
ค่ะ ลูกเขยดีเด่นนะคะเป็นการออกแบบผลงานโดยคุณเก่งนะคะ
ยังไม่เสร็จ ยังไม่ ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะปลูกนะสี่อย่าง
ค่ะ สี่ชนิดนะคะ
สี่ชนิด
มีอะไรบ้างนะคะ ถั่วพล
มีถั่วพูถั่วฝักยาว
ู ฟัก ถั่ว
ฟัก
อ่า แล้วแตง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ค่ะ นี่ฝีมือลูกเขยนะคะ จะสูงสูงหน่อยเพราะลูกเขยตัวสูง
คนเก็บก็จะเมื่อยหน่อย
อ่า ต้องเอาเก้าอี้มารองนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเงาะ
ตรงนี้เป็นเงาะ
นะคะ อ่า มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ไง อันนี้บ่อ ของไส้ไก่
เดี๋ยวเราทำสะพานข้ามด้วยนะคะ
ใช่ข้างๆเป็นวิวทุ่งนา
บรรยากาศดีนะคะ เวลาเขาปลูกข้าวนี่จะเขียวกระจ
ใช่จะเขียวเลยเนี่ย
ีไปหมดเลยนะคะ ทิวเขาบรรทัดนะคะ ด้านหลังนะ
ใช่สวยงาม
ค่ะ
รอสิ่งปลูกสร้างมาตั้งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ครบองค์ บรรยากาศยามเช้าสดชื่น
บรรยากาศดีนะคะ มีเสียงคนตัดหญ้าด้วยค่ะ
ทุเรียนนี่ใบสุขภาพดีมากเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้จะดูแลแบบบ้านๆเลยแบบออร์แกนิกเลย
จะแบบไม่มีการใส่ยาเพราะเราไว้กินเองค่ะ
แต่ไม่ไม่ไม่ใส่ยาเลยใช่เพราะเราเอาไว้กินเองเอาไว้แจกถ้าเยอะก็จะเอาไว้แจก
ใช่ค่ะ
ถ้าน้อยก็อาจจะเก็บไว้กินเอง นะ
คือจะปลูกแบบออร์แกนิกล้วนๆ แบบว่าให้มันเติบโตเองตามธรรมชาตินะคะ
ใช่
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ต้นใหญ่มาก อ่ะ ลองยืนดู
ต้นใหญ่ทุเรียนเนี่ยนะ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่ รอผลผลิตอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นี่ต้นอะไรเดี๋ยวนะ
อ่า ทับทิมจันทร์ค่ะ
ชมพู่เหรอ
ชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรมะปรางหวาน มีอีกเยอะเลยค่ะ
อันนี้ส้มโอ
มะไฟหวานก็มีค่ะ
ส้มโออะไรนะส้มโอขาว
อ่า ขาวน้ำผึ้ง
ขาวน้ำผึ้ง
ค่ะ ส่วนนู้นจะเป็นพวกมะปรางหวาน ส่วนมากจะเป็นเน้นมะม่วงด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ รอโฮมสเตย์มาวางนะคะ